สวัสดีค่ะ เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart นะคะ วันนี้ไปชมไฟคริสต์มาสหน้าห้างดังกันนะคะ ห้างแรกคือสามย่านมิตรทาวน์ค่ะ ถ้ามา เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีสามย่านทางออกสองนะคะ ลอดอุโมงค์มาที่ห้างได้เลยค่ะ ต้นคริสต์มาสของที่นี่ธีมเขาสีชมพูชมพูค่ะ และยังมีมุมสีชมพูอื่นให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ ห้างที่สอง Terminal Twenty-One อโศกค่ะ ลงสถานีอโศกหรือสุขุมวิทได้เลยนะคะ ดูจากมุมมองของทางเชื่อมนะคะ ก็จะเห็นพี่หมีกับต้นคริสต์มาสของเขาค่ะ มาถึงห้างที่สาม เอ็มควอเทียร์ นะคะ ที่ลานหน้าห้างก็ประดับประดาไฟอย่างสวยงามเลยค่ะ ขอไปต่อห้างที่สี่ เอ็มโพเรียม เลยนะคะ อยู่ติดกันนี่แหละค่ะ ลงสถานีพร้อมพงษ์ทีเดียว เที่ยวได้ถึงสามห้างคือ เอ็มควอเทียร์ เอ็มโพเรียม และ เอ็มสเฟียร์ นะคะ สีสันสวยมากๆเลยนะคะ ดูหรูหราสมกับห้างเขาจริงๆนะคะ ห้างที่ห้าน้องใหม่ เอ็มสเฟียร์ ค่ะ ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ลองไปดูคลิปเต็มได้ค่ะ ไปสยามก่อนนะคะ นางฟ้าตัวน้อย สถานี บี ที เอส สยาม คนใช้บริการเยอะมากเลยค่ะ มาถึงสถานีนี้มีอยู่สอง ช้อยส์ จะไปสยามพารากอน หรือเซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้นะคะ สรุปมาเซ็นทรัลเวิลด์ก่อนค่ะ มาถึงห้างที่หก เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะคะ ต้นคริสต์มาสยักษ์กับเหล่าพิคาชูเต็มลาน แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ จะเป็นไทยหรือเทศ ต่างก็ถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยค่ะ เพื่อนๆเขาก็มาด้วยนะคะ เซ็นทรัลเวิลด์เขาเตรียมต้อนรับปี สองศูนย์สองสี่ อย่างยิ่งใหญ่ ดูป้ายผู้สนับสนุนก่อนนะคะ มาถึงห้างที่เจ็ด สยามพารากอนค่ะ ที่ลานสยามพารากอนในช่วงนี้จะมีการแสดงโชว์ชุดพิเศษ อย่างเช่นในภาพจะเป็นการโชว์จากต่างประเทศนะคะ สวยงามประทับใจจริงๆค่ะ หลังจากจบการแสดงเขาให้ถ่ายรูปได้นะคะ ได้รับความสนใจจากผู้ชมอย่างล้นหลามเลยนะคะ เดินผ่านสยามดิสคัฟเวอรี่เพื่อจะไป เอ็ม บี เค Center นะคะ มีสกายวอล์กเชื่อมแต่ละห้างเข้าหากัน ก็ดีแบบนี้แหละค่ะ เดินเพลินๆถึงห้างที่ แปด แล้วค่ะ เอ็ม บี เค Center ต้นคริสต์มาสของที่นี่เขาก็มาแปลกแหวกแนวนะคะ ประดับด้วยตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ครบ แปด ห้างแล้วนะคะ Merry Christmas สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ